สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้อิ๋วจะมาทำ random นะคะ หัวข้อเขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรในเวลานี้นะคะอืม ใครที่เข้ามาชม random นี้นะคะ อ่าเรามาดูกันว่าเขาคิดกับเรายังไงนะในช่วงนี้ในเวลานี้ ขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดู random นี้หน่อยนะคะ ว้าวชาวธาตุไฟ โอ้โห อ่าธาตุไฟเหมือนกันนะคะ อืม เหมือนช่วงนี้คุณจะอยู่ในมุมของคุณนะคะ ชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุม โหชาวธาตุลมเหมือนกันคุณจะไปไหนคะเนี่ย ว้าวชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะโอ้พลังงานนี้นะคะรู้สึกว่าคุณเนี่ยจะอยู่ในมุมของคุณแล้วเหมือนคุณมีเรื่องที่แบบเสียใจเสียความรู้สึกนะคะดูจากหน้าตานะคะ เครียดแล้วก็โกรธมากๆเลยนะคะอืมแล้วก็เหมือนมีการถกเถียงกันเกิดขึ้นนะคะ อ่าถกเถียงกันเกิดขึ้นในเรื่องใด อืมแล้วก็เหมือน คุณนะคะเหมือนมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นนะคะเหมือนจนมุมอะไรประมาณนั้นนะคะแปดดาบขึ้นมานะ เหมือนถกเถียงกันจนคุณจนมุมและคุณก็ จากไปปล่อยให้เวลาได้เยียวยาทุกสิ่งแล้วกันอะไรประมาณนั้นนะนะคะ เออ อยู่มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะเก้าเหรียญนะคะคุณเป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของการเงินการงานในฐานะของคุณในระดับหนึ่งนะคะช่วงนี้คุณอาจจะแบบ เป็นคนโสดนะคะคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายได้เป็นแม่ม่ายได้นะคะเออ แต่ว่าสิ่งที่คุณขาดเลยเหมือนเหมือนคุณขาดอยู่หนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งเหรียญของคุณเนี่ยก็คือในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะช่วงนี้ก็เลยบอกว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะยังโสดอยู่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้อะไรประมาณนี้นะนะคะ ขอดูของคุณอีกสักห้าใบนะคะ ว้าวเด็กถือดาบนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุม โอ้สเตรงขึ้นมาบ่งบอกถึงความแบบแข็งแกร่งนะคะความกล้าหาญ โอ้สามถ้วยธาตุน้ำนะคะสเตรงเนี่ยจะเด่นไปทางราศีสิงห์นะคะชาวธาตุไฟ อันนี้สามถ้วยขึ้นมาเป็นชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนนะคะ ว้าว Temperance ขึ้นมา Temperance เนี่ยจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเด่นในราศีธนูนะคะ อีกหนึ่งใบ อู้สามดาบขึ้นมานะคะชาวธาตุลมนะคะ อืม เหมือนช่วงนี้นะคะเอ่อ Strength ขึ้นมาเนี่ย Strength ขึ้นมาเนี่ยก็ยังบ่งบอกว่าคุณคือคนโสดนะคะ คนโสดที่แข็งแกร่งนะคะ คนโสดที่กล้าหาญนะคะ อืม คุณเป็นคนที่ มีความ กล้าหาญในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์นะคะ เป็นคนที่รู้เหตุการณ์สถานการณ์ล่วงหน้านะคะ คุณสามารถที่จะอ่านใจคนออกอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อืม คุณสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคได้นะคะ เออ แล้วก็เหมือนช่วงนี้นะคะ จะมีคนมามอบความรัก มามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ หรือไม่คุณก็กำลัง balance ตัวเองนะคะ อยู่ในมุมของตัวเอง มีความสุขได้ตัวเองประมาณนั้นนะคะ กำลังแบบว่าเยียวยาตัวเอง กำลังฟื้นฟูตัวเองนะคะ ในเรื่องที่ทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจนั่นเองนะคะ ไพ่สามดาบขึ้นมานะคะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกนะคะ แล้วก็เจ็บฝังใจอะไรทำนองนั้นนะคะ ไพ่สามดาบขึ้นมานะ อืม โอเคนะคะ พลังงานคุณก็จะประมาณนี้นะคะ เหมือนพลังงานคนโสดอะไรทำนองนั้นนะคะ เออ เป็นคนโสดที่เจ็บปวด เป็นคนโสดที่เยียวยาตัวเองได้นะคะ เป็นคนโสดที่กำลังฟื้นฟูตัวเองอะไรทำนองนั้นน่ะนะคะ อืม แต่เป็นคนโสดที่รวยนะคะ อิ๋วบอกเลย <laughs> เป็นคนโสดที่ฐานะดีมากๆนะคะ มั่นคงในตัวเองนะคะ เออ โอเคนะคะ อิ๋วขอดูเขาหน่อยว่า แล้วตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ แล้วก็เป็นชาวธาตุอะไรนะคะ ราศีอะไรนะจ๊ะ เรามาดูกัน ขอดูเขาหน่อยสิแล้วว่าเขาน่ะ คิดอะไรอยู่ตอนนี้ เขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ ขอดูหน่อยสิ อ๋อ ชาวธาตุไฟนะคะ สามไม้นะคะ ชาวธาตุไฟ โอ้ The Emperor ขึ้นมานะคะ ชาวธาตุไฟในราศีเมษนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ โอ้ ชาวธาตุลมนะคะ เจ็บปวดเหลือเกิน เจ็บปวดยังไงกัน ส่งไม้นะคะ อืม พลังงานของเขานะคะ เขาเนี่ยจะเป็นคนที่ มีความมั่นคงในตัวเองนะคะ เป็นคนที่แบบว่ามีความมั่นคงในเรื่องของความรัก เป็นคนที่รอได้นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นักนะคะ เออ เป็นคนที่มีความใจร้อน พูดจา โผงผาง เป็นคนที่มีความแบบว่า คิดการใหญ่นะคะ เป็นคนที่วางแผน เป็นคนที่เฉลียวฉลาดในเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นคนที่จริงจังในการการใช้ชีวิตนะคะเอ่อเป็นคนที่จริงจังในการงานพอสมควรนะคะแต่ว่าเรื่องความรักเนี่ยไม่ค่อยแสดงออกนะคะ แต่มีความมั่นคงให้นะ ประมาณนั้นนะคะ อืม เหมือน ตอนนี้เขามีความรู้สึกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่เขาอยากพูดอยากบอกให้ใครสักคนหนึ่งฟังนะคะ แต่เขาไม่สามารถที่จะพูดได้เลยสักอย่างเดียวนะคะ ได้แต่ว่า ได้แต่แบบว่าเอ่อ คิดวิตกเป็นกังวลใจนะคะ เพราะว่ามีเก้าดาบขึ้นมานะคะ เหมือนมีความเจ็บปวดในความสัมพันธ์ มีความเจ็บปวดในความรู้สึกในหน้าไพ่ของเขานะคะ อืม เหมือนเคยเดินออกมาจากใครสักคนนึงนะคะ เนี่ย เหมือนเคยเดินออกมา เหมือนเคยแบบ หอบเสื้อผ้าออกมา <laughs> หนีออกมาจากกันแล้วเรียบร้อยนะคะ เออ เหมือนว่าต่างคนต่างอยู่แล้วนะตอนนี้นะคะ อืม แต่เขาก็ยังแอบส่องแอบมองอยู่นะ อืม ยังไม่ได้ไปไหน ยังคงมีความมั่นคงให้อยู่ ยังนั่งรออยู่ตรงนี้นะคะ เออ รอได้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ อืม ยังส่อง ยังมอง ยังแอบดูอยู่ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ประมาณนั้นน่ะนะคะ ขอดูเขาอีกสักห้าใบนะคะ ว้าว ธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ หกเหรียญ อืม อันนี้สี่เหรียญนะคะ ว่าห่วงแหนเหลือเกิน ห่วงแหน ห่วง ห่วงมากๆเลยนะคะ เออ สองเหรียญ คนยังวนเวียนในหัวเขาตลอดเวลานะคะ เขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้เลยนะคะ พลังงานนี้นะ อ่า แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาลังเลที่จะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ อืม เหมือนเขาอยากจะแก้ไขสถานการณ์นะคะ ที่มันเกิดขึ้นนะคะ แก้ไขอุปสรรค แก้ไขแบบเหตุการณ์ที่มันเคยผ่านมาให้มันดีขึ้นนะคะ เออ เขาบอกว่า เขาน่ะ จะ เอ่อ มอบความยุติธรรมให้กับคุณนะคะ เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ ความรู้สึกของเขานะ เขายังหวงแหนคุณอยู่เลยนะคะ เขายังแบบกอดเก็บคุณไว้แน่นเลย เขายังรู้สึกว่าคุณนี่แหละ คือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขานะคะ เอ่อ เขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่า เขาจะทำยังไงดีนะ จะติดต่อไปยังไง เอ่อ ให้คุณแบบพูดคุยกับเขาอะไรทำนองนี้นะคะ เพราะว่าไพ่หนึ่งไม้เนี่ยของคุณเนี่ย เหมือนคุณเนี่ยบล็อกเขาเลย เออ เหมือนคุณเนี่ยบล็อกเลย ตั้งแต่แบบทะเลาะกันนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้ว ไม่อยากจะพูด พูดคุยด้วยแล้ว พูดคุยไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร อะไรทำนองนั้นน่ะนะคะ อืม เหมือนคุณก็เสียความรู้สึกอยู่พอสมควรน่ะนะคะ อืม จากการที่ทะเลาะเบาะแว้งกันตอนนั้นนะ เอ่อ ถามว่าถ้าเกิดว่าเขาติดต่อมาแล้วเขาแบบ เขาเลือกที่จะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาจะมาแก้ไขปัญหาเนี่ย เขาจะแก้ไขปัญหาได้ไหม The Emperor นะคะ เขาสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะคะ และเขาจะชนะปัญหานั้นด้วยนะคะ อืม สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เอ่อ จากเรื่องราวของคุณและเขานะคะ เขาจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ไปในทิศทางที่ดีนะคะ เขาจะชนะอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตคุณและเขานะคะ อืม เขาพร้อมที่จะปกป้องคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะดูแลคุณ เขาพร้อมที่จะ เอ่อ รักษา เอ่อ ความรู้สึกคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ อืม เข้ามาแบบนี้เลยนะคะ เขาคิดและรู้สึกประมาณนี้เลยนะคะ ขอความรู้สึกและความคิดลึกๆของเขาหน่อยสิ แล้วเขาคิดอะไรอีกไหม เขารู้สึกอะไรอีกนะคะ ขออีกสักห้าใบนะคะ random นี้นะ อืม ขอดูหน่อย แล้วมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีไหม แนวโน้มจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ว้าว The Devil ค่ะคุณ อิ๋วจะบอกว่าเขาหลงไหลคุณมากเลยนะคะ The Devil ขึ้นมานะ เขามีความหลงไหล เขามีความแบบ โหยหาคุณมาก เขามีแบบ เขารู้สึกแบบว่า คือคุณนี่แหละ คือคุณที่แบบ โหยหา แล้วก็แบบ The Devil นะคะ เป็นชาวราศีมังกรนะคะ แบบ Sex Appeal อาจจะสูงกระฉูดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นแบบ ที่ถูกใจเขาด้วยอะไรใน ในเรื่อง ในเรื่องนี้นะคะ สิบแปดบวกนะคะ อืม อิ๋วจะอ่านไปในแนวนี้เลยนะคะ เพราะว่า The Devil มันเป็นความลุ่มหลงอยู่แล้วนะคะ ของคนสองคนนะคะ เออ อาจจะเป็นในเรื่อง สิบแปดบวกก็ได้นะคะ ประมาณนั้น นี่ไง คุณและเขาจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีการแบบ ปรับความเข้าใจกันนะคะ อ่า เขาก็ยังนึกถึงคุณเสมอนะคะ เขายังนึกถึงคุณเสมอ เขายังนั่งรอคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ เขายังถึงเรื่องราวดีๆที่คุณและเขาเคยมีร่วมกันนะคะ นึกถึงเรื่องราวดีๆที่ เคยไปไหนมาไหนด้วยกัน อืม นึกถึงสิ่งดีๆร่วมกันนะคะ คุณดูสิ ว่ารู้สึกโหยหาแค่ไหนนะคะ เออ หกถ้วยขึ้นมาแบบนี้นะคะ นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ สิ่งเก่าๆ คนเก่าๆนะคะ อืม เขาบอกว่าคุณน่ะตัดเขา เขาบอกว่าคุณนั่นแหละตัดเขา เออ คุณน่ะไม่อยากมีเขาในชีวิต อืม เออ เขารู้สึกว่าคุณน่ะ บางครั้งน่ะก็จู้จี้จุกจิกกับเขา เออ บางครั้งก็แบบว่า เหมือนแบบ ไม่ค่อยได้แบบว่า จะ ทำตัวน่ารักสักเท่าไหร่ บางทีคุณก็มีความแบบงี่เง่าเอาแต่ใจอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ด้วยความที่เขาแบบเป็นคนที่ อิ๋วมองว่าคุณน่ะจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงานนะคะ เอ่อ เรื่องแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ย คุณจะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ คำพูดของคุณก็ เอ่อ ไม่ค่อยเข้าหูเขาเหมือนกันนะคะ อิ๋วจะบอกแบบนี้นะคะ เออ คุณก็มีความใจร้อนเหมือนกันนะคะ แต่คุณสามารถที่จะ เอ่อ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะคะ เวลาคุณพูด คุณก็พูดแบบแรงใส่เขาเหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างเจ็บเหมือนกันนะคะ อิ๋วมองแบบนี้นะคะ เนี่ยไพ่ตัวนี้ขึ้นนะคะ ไพ่เก้าดาบขึ้นเขาก็เจ็บเหมือนกัน ไพ่สามดาบขึ้นฝั่งคุณ คุณก็เจ็บเหมือนกันนะคะ จากที่อิ๋วมองนะคะ อืม เขาบอกว่า เขาคิด เขาคิดถึงคุณ เขาอยากคุยกับคุณนะคะ เขาอยากติดต่อสื่อสารมานะคะ ไพ่ห้าใบขึ้นเนี่ย เขาจะได้คุยกับคุณนะคะ ต่างคนต่างจะได้เคลียร์ใจกันนะคะ เออ ถ้าเกิดว่า จะไปต่อจะเอายังไงดีนะคะ จะแก้ไข สถานการณ์ จะไปด้วยกันยังไง จะวางแผนชีวิตร่วมกันยังไงนะคะ คือคุณสองคนนะคะ มีแรงดึงดูดกันในเรื่องของ สิบแปด บวกมากๆเลยนะคะ อิ๋วมองแบบนั้นนะ อืม แล้วก็ เอ่อ อิ๋วอยากจะบอกว่า ขอให้คุณทั้งสองคนนะคะ เอ่อ ลดความเป็นตัวเองลง ลดความใจร้อนนะคะ ใช้เหตุผลนะคะ ให้มากๆนะคะ แล้วก็มองไปข้างหน้าว่าคุณและเขาเนี่ยจะวางแผนชีวิตกันยังไงนะคะ ถ้าอยากไปต่อด้วยกันจริงๆนะคะ แต่ถ้าคุณสองคนไม่อยากไปต่อแล้ว เออ ไม่อยากปรับความเข้าใจแล้วก็ เอ่อ แล้วแต่คุณเลยนะคะ อันนี้คุณสามารถที่จะตัดสินใจได้เองนะคะ อืม อิ๋วมองแล้วว่าคุณก็จริงจังมากๆเหมือนกันนะคะ คุณจะตัดเขา เขาบอกว่าอย่างนี้นะ คุณจะตัดเขาแบบดูหน้าตาคุณแบบจริงใจมากๆ จริงใจแบบเอาการคือแบบโกรธสุดๆนะคะ เออ พอทะเลาะนี่พอโมโหนี่แบบโมโหสุดๆ อืม พูดจาแบบร้ายแรงเหมือนกัน พอๆกันกับเขาเลยนะคะ ความใจร้อนนะคะ ความอีโก้นะคะ พอๆกัน เออ นั่นแหละ คุณและเขาก็คล้ายกันนะคะ ก็เลยดึงดูดกันอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ เออ โอเคนะคะ แรนดอมนี้พลังงานก็จะประมาณนี้นะคะ ถามว่าเป็นแนวโน้มที่ดีไหม อยู่ก็มองว่าเป็นแนวโน้มที่ดีถ้าคุณสองคน ลดความเป็นตัวเองลงนะคะ เออ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะ อิ๋วเอาใจช่วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ อืม พลังงานของคุณและเขาอาจจะสลับกันได้นะคะ ในบางช่วงที่อิ๋วอ่านนะ สิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาไปใส่ใจ ให้ เอ่อ คิดมากนะคะ ไม่สบายใจนะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ